ตัสสะปุเพกตะมนุตตรังนาหิลุนังวโสโกวยาวัญญาปะทิเทวนานาตัง เปตนามัทยะเอวังติทันติยาตโยอยัญจโคทักขินาทินาสังคปิ สุปฏิทิตาติกาลตังหิตายสะทานาโสอุปกัปปติโสยติธัมโม จะอายังเนทัสสิโตเปตนาปุสาจักตาอุลลาภลัญจาภิกขุ นัมมนุปทินังตุมเหหิบุญญังปะสุตังอนาปกันติ นะ คือการปฏิบัติในหน้าที่ของเฮา ทำให้บริสุทธิ์ผุดผ่องแล้ว เรื่องนี้มันจะเกิดขึ้นให้เฮาเห็น
ครับ
ทุกอย่างเลยนะเอ้ยเฒ่าเอ้ย
ครับผม
เออ บ่แม่นว่าสิบ่อยผู้จั่งใดเฮ็ดก็ได้หมดบ่แม่นเดะ
ค่ะ
เออมันต้องเป็นของไผของมัน
ค่ะ
ที่แรกมันนั่นที่จริงที่จริงแรกเริ่มอีหลีนั่น สันข้าวแล้วแล้วก็ไปเสียหญ้าเสียหญ้าแล้วก็มากวาดวัด กวาดวัดเรียบร้อยฮอดบ่ายสามแล้วก็มาอาบน้ำมาอาบน้ำแล้วก็ขึ้นไปทำวัดบ่ายสามค่อยเอาแล้วเดะ เพราะว่ามันหลายของข้อย
ครับ
ข้อยเอาจนหมด
หลวงตาทำ อั่น วัตรตั้งแต่บ่ายสามพู้นบ่คะ
อืมข้อยเอาจนหมดบ่ให้ยัง
จักชั่วโมงคะหลวงตา
บัดที่นี่แล้วโลด มานั่งภาวนาอยู่ ตั้งแต่ ตั้งตั้งแต่สิบแปดนาฬิกา ไปฮอด สิบเก้านาฬิกา ลงเลยเป็นเลย คำว่าเป็นเลยนะ จิตเฮานี่สิลง ลงไปทีละนิด ทีละนิดคล้ายๆกับเฮาขึ้นบันได
ค่ะ
ครับ
เฮานั่งอยู่มัน มันก็ในใจเฮานะเฮาสิว่าพุทโธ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 อยู่ตลอด แล้วเฮาก็บ่คิดไปไสให้อยู่แต่ในพุทโธนั้นอยู่ลูกเดียว ให้อยู่ในหัวใจเฮาลูกเดียวให้ดิ่ง ลงไป บ่ให้มีอันใดมาข้องมาคาบ่ให้อันใดมาติดมาแปดได้นางเอ้ย
ค่ะ
เออ บาดนี้ แวบลงไปคำว่าแวบ นิดเดียวเท่านั้นเด้
ครับ
ค่ะ
เออออกไป แล้วเข้ามา แม่นหยังคือแซ่บกระดอกกระเดียแท้กว่ากินข้าว
บ่ค่ะ
ข้อยก็ต่อสิต่อไปอีก แวบมาอีก
แวบนั้นไวบ่คะ แวบไวแม่นบ่
หลายกว่าเก่าหน่อยเดียว
โอ้
พัดออกอ่าแม่นหยังเนาะ เอาไปเอามาลดลายเข้าลายเข้าลายเข้าฮอดสี่ทุ่มห้าทุ่มแล้ว เป็นเลย ดิ่งลงจนสุดหัวใจจนซ้ำปลายเข็ม
ค่ะ
เห็นฮอดหัวใจเจ้าของ
ค่ะ
ข้อนี่สิแตกสอดในข้อเฮาเหลียวลงไปเฮาสิส่องลงไปเห็นหมดในร่างกายเฮาตับไตไส้พุงกระดูกกระเดี่ยวไม่หยังไม่หยังไม่หยังเลย
อืม แม่นบ่คะ
นี่นาง
อ๋อ
แล้วก็บ่ปากเลยแล้วก็ลงไปเฮาก็อยากอยากสัมผัสแม่นบ่ได้อยากรู้จักอยากรู้จักกว่าหันอีกลงไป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 สุดกูเลยจนบ่เห็นฮอดอันน้ำแดงๆอันน้ำดาวอันนั้นแนวใดดาวเพกมันขึ้นอันหัวใจเฮานะ
ค่ะ
แนวเดียวกับดาวเพก
อืม
ลงไปจนยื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 นจอมหัวพระเจ้าแกแดรถเห็นผู้บัวบัดนี้สาธุบ่ถึง
หลวงตามหาบัวบ่คะ
เออหลวงตามหาบัวรถเห็นหลวงตาบัวบัด
เอ๋บ่ค่ะ
แสดงว่านี่เจ้านี่ยังยังมีแนวบังอยู่เท้าเอ่ยว่าซั่นยังมีแนวบังอยู่
ครับ
เอาออกให้มันหมดว่าซั่นแม่นหยังเนาะบังหัวใจกูนี่มันหยังบังผู้ขาคือบ่มีแนวบังคือบ่คิดฮอดหยังเบื้องหลังก็คือตัดออกไปหมดแล้วเบื้องหน้าก็คือตัดออกไปหมดแล้วเฮาห่วงหยังเฮาห่วงเฮาเฮาบ่รู้เฮาบ่รู้ทีบบ่แม่นอย่างอื่นเฮาบ่รู้ทีบหลุดวะออกเลยเห็นดำๆอันนั้น
ค่ะ อืม
เออวะออกหลุดแจ้งขะแลดแจดเลยบัดนี้กระดูกหนังหลุดลอกออกแตกออก
ที่แรกนั้น
แนวแนวใดเฮาอันเฮาปาดงัวปาดควาย
บ่ค่ะ ออกเป็นตาย้านแท้
หนังเฮา เอาออกเขาเอาออก
<laughs> มันยากออกเป็นตาย้านเลยบ่ค่ะ
เอาหนังออกไปกองไว้เอาซีนออกไปกองไว้
อืม
เอาซีนออกหมดแล้วก็เอาเอ็นไปกองไว้ตั้งหากเอาเอ็นออกหมดแล้วก็เอาตับไตไส้พุงไปกองไว้ตั้งหาก
อืม
ค่ะ
เอากระดูกไปกองไว้สิบสองเจ้าเด้เจ็ดสิบสองคือเดียว
เจ็ดสิบสามค่ะ
เจ็ดสิบสามเนาะ
เข้าศูนย์ค่ะ
เออเจ้าแก่กว่าข่อยปีนึง
เอ๊ะ หลวงตาอายุเจ็ดสิบสองบ่ค่ะ
เจ็ดสิบสอง
โอ้ แต่แต่ว่าสุขภาพก็ดีอยู่เนาะค่ะ
ค่อยลื่นปีนึงบ่หลงลูก
เหลียวเบิ่งหลวงตา
ก็ยังแข็งแรงอยู่
เหลียวเบิ่งหน้าตา
บ่หลงลูกค่อย
ซั่น
สดชื่นแข็ง
ลื่นเจ้า
ก็กวาด
แรง
ปีนึงเนาะ
วัดบ่ได้เลยเว้ย
อิหยังเกาะค่ะ
ซั่นก็กวาดวัดบ่ได้
ค่ะ โอ้สาธุ
โอ้ยอยู่บ้านเรากวาดวัดแถอยู่บ้านเฮา
เออข่อยกวาดวัดไปเลย
ให้หลวงตาอยู่นี่แล้วลูกหลานมาก็สิได้เข้ามากราบมาไหว้
เพ้อเพ้อ
มาโลดอันนี้บ่บ่
ค่ะ
อันอยู่บ้านอาศัยเนี่ยโอ้ยพอตุกันลูกนึงเขายังเรา
เป็นหยังข่อยสุข่อย สุข่อยตั้งใจแท้
เราเราเราตีตาดแล้วออกหมดเลย
ตั้งใจเฮ็ดบุญให้หมู่เฮ็ดกุศล
หลวงตา
ให้มันดัง
ให้หมู่
ค่ะ
บ่ให้เป็นหยัง
อืม
บ่ให้มี ข้าวน้ำซ้ำฉันเอามาแล้วก็
ค่ะ
อันใดเขาเฮ็ดสังฆทานเราก็อย่าไปแตะของเขา
ค่ะ
ยามมื้อเช้ามาเราก็เบิ่งเราก็ทราบตัวใดมันเป็นสังฆทานตัวใดมันธรรมดาเราก็กินอันนั้นแหละกินธรรมดา
ค่ะ ค่ะ
ตัวใดเป็นสังฆทานเราก็บ่แตะของเขาแล้ว
ค่ะ
มื้อเช้ามาเราก็ทำวัดทำวัดแผ่เมตตาแล้วก็เรียบร้อยแล้วก็มื้อเช้ามาก็ทำโปงทำโปงเอาใส่บาตรไปคือเขา
ค่ะ
ผู้ใดใส่บาตรก็ยื่นให้ยื่นให้คือเขาอันนั้นก็ได้
ค่ะ หลวงตาก็ให้ทาน
อืมก็แม่นความเพิ่น
สุข่อยมันเฮ็ดไว้นั่นนั่นแท้ๆเด้บ่เฮ็ดบ่ได้เพราะว่ามันมีแต่หลวงปู่หลวงตาทั้งหมดมานั่งนำนั่น
ไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ
แม่นความเพิ่น
ค่ะ
อยู่บ้านหาดไส้ห้าปีบ่มีหยังมีแต่แนวเดียวพระพุทธรูปก็เว้าได้เด้ในโบสถ์นั่น
เอาบ่
เออ
โบสถ์ใดหลวงตา
โบสถ์ในวัดน่ะ
วัดวัดไส้เฮาน่ะ
เออ
ไอ้เราก็ไปอยู่หลายปีแต่ตัวก็หลงๆเว้าเป็นบ่
เว้าเป็นเด้
เดี๋ยวสิไปอั่นนั้นหาหลวงตาเงาะอยู่บ่ได้ไปหา
หลง
มื้อตายนะวันจันทร์
มื้อตายนี่วันจันทร์
เออ
เดือนใดครับ
บ่บอกบาดนี้
นี่หลวงตาบ่แต่ว่าหลวงตารู้จัก
ๆเอ๊ะ
หลวงตาบ่เว้า
หลงลุงเว้าให้กันอยู่กับไปใช้งานไฟ
ค่ะ บ่รู้จักฮอดมื้อตายเนาะค่ะ
ปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง
โอ้นี่
ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติฆายุโกภาวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจาอิโนจัตตารโอธัมมาวัฏทันติอายุวันโนสุขังภาลัง
สาธุ
มันโก้ไปที่แบบ
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้บุญธรรมนำโชคและเจตังคนภูไทยก็ได้นำน้ำมาถวายให้กับปู่นะครับ
แต่
จำนวนสิบแพ็คนะครับวันนี้ครับ
ไอ้เจ้า
เห็นเห็นอัน
ก็ขอขอบคุณ
เขาอ่านให้ฟัง
ที่ให้บุญธรรมนำโชคและเกตังคนภูไทยได้เป็นสะพานบุญให้กับท่านผู้ชมที่
เห็นในซ่องลุงหนุ่มมันเป็นซ่อง
จ้ะ
บริจาคปัจจัยมาซื้อน้ำมาถวายที่วัดนะครับ
เพราะว่า
เขา แสดงว่าแสดงว่ามาเล่นน้ำตัว
ขอให้ท่านผู้ บริจาคปัจจัยมา
งาน
ก็ขอให้มีแต่สุขภาพแข็งแรง
ไม่ต้อง
ประสบแต่ความโชคดีนะครับ
ตะเคียนในหลวง โอ้ตะเคียนตายแล้วเลย ป่านนี้จะเห็นอีกโน่ว่าซั่นลูกสาวเพิ่นมา
เออ
ลูกสาวเพิ่นมาเฮ็ดสังฆทาน
ลูกสาวเพิ่นแล้วนี่ลูกลูกตัวเองแม่นฟัง
โอ้
ลูกสาวลูกตัวเอง
ก็เลยเล่าเรื่องอัน ฝันให้เพิ่นฟัง
จ้า นับถือหลวง
ท่านผู้ชมครับ ท่านที่สนใจบูชา ตะกรุดนาคราช ปู่ย่าท่าเสด็จ รุ่นที่สอง รุ่นสมปรารถนา ก็สามารถแอดไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด เกตังคนภูไทยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เป็นกำลังใจช่องบุญธรรมนำโชคด้วยนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมประสบแต่ความโชคดีร่ำร่ำรวยๆ ในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกสาม นี้นะครับ สวัสดีครับ